พาทุกคนมากินพลาญชัยบาร์บีคิวนะครับ ตามน้องลิซ่ามา เย้ อร่อยจริงหรือเปล่า หรือว่าดังเพราะน้องลิซ่า เอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลย cheat day ชีทุกวัน โอ้โห ควันสายหมูกระทะอย่างเราก็ใจฟูหมดแหละ เข้ามาเราเจอปะ วิเราเป็นไง
君の虜になってしまえばきっと。
การกำจัดขนนะครับที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ3วิธีนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการไปทะเลในช่วงซัมเมอร์นี้นะวันนี้พาทุกคนมากินพลาญชัยบาร์บีคิวนะครับตามน้องลิซ่ามาเย้ ซึ่งณเวลานี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายสามขับรถมาจริงนะครับเนี่ยพลาญชัยบาร์บีคิวเพิ่งจอดรถคนเขาก็ไม่ค่อยกินป้าหมูกระทะตอนบ่ายสามเราก็จำเป็นจะต้องกินเพราะว่าช่วงเวลาปกติ prime time ของเขาอะ5 โมง 6 โมงไปจนถึงตอนค่ำอะไรเงี้ยคนมันเยอะเราก็เลยมานี่ตอนบ่ายสามเวลาที่คนไม่ค่อยกินกันแต่ก็ยังเต็มงงมากสภาพแล้วก็คือรอเอาคิวอยู่ทางรายการเรื่องของหมอของเราก็คือพยายามใช้อำนาจบาตรใหญ่แล้ว <laughs> ว่าแบบเนี่ยผมมาถ่าย PR ให้คุณเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยขอจองโต๊ะเนี่ยไม่ให้จองใดๆก็คืออ่ะโอเครอก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวรอได้คิวแล้วก็ไปรอดูกันว่าพลาญชัยบาร์บีคิวนี่คือมีอะไรดีอร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่าดังเพราะน้องลิซ่าจะได้พิสูจน์กันเข้าสู่ช่วงหมอฤทธิ์มีสาระนะครับก่อนที่จะไปกินหมูกระทะกันนะฮะก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของการกำจัดขนนะครับที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ3วิธีนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการไปทะเลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสาวๆหลายๆคนนะครับก็ต้องแบบว่าตัวใสไร้ขนนะครับเพื่อไปใส่ชุดบิกินี่ที่ทะเลนะครับซึ่งสำหรับ3วิธีกำจัดขนยอดนิยมนะครับแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับวิธีที่1นะครับนั่นก็คือการโกนนะครับการโกนนะครับไม่ถือว่าเป็นการกำจัดขนถาวรนะครับแต่เป็นเพียงการตัดเส้นขนนะครับให้สั้นลงนะครับทำให้ผิวดูเกลี้ยงเกลาเท่านั้นเองวิธีที่2นะครับนั่นก็คือการแว็กซ์นะครับการแว็กซ์นั้นเป็นการดึงเส้นขนแล้วก็รากขนออกไปนะครับไม่ถือว่าเป็นการกำจัดขนถาวรเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัวสเต็มเซลล์ในการสร้างขนเส้นใหม่ขึ้นมายังอยู่ในผิวของเราอยู่ครับส่วนวิธีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวิธีที่3นะครับนั่นก็คือการกำจัดขนด้วยเลเซอร์นะครับถือว่าเป็นการกำจัดขนถาวรนะครับเพราะว่าตัวพลังงานจากตัวเลเซอร์นะครับจะส่งผ่านนะครับตัวเส้นขนนะครับไปยังรากขนนะครับรวมถึงไปทำลายสเต็มเซลล์ในการสร้างขนเส้นใหม่ขึ้นมาทำให้เป็นการกำจัดขนได้อย่างถาวรนะครับและเส้นขนก็จะไม่ขึ้นมาใหม่อีกครับไปใดๆก็คือทีมงานส่งสัญญาณมาแล้วว่าได้คิวไปสิรออะไร <laughs> อยู่ตรงไหนอ่ะไม่เคยมาก่อนนะนี่คือครั้งแรกนะฮะอันนี้เหรออันนั้นเหรอ อ๋อตึกใหญ่กว่าคลินิกเราอีก ซานตึกใหญ่กว่าคลินิกอีกอะ หรูหรา กว่าอีกอลังการมากเข้ามาปุ๊บมีแอร์มีแอร์ปุ๊บมีลิฟต์ไปทุบคลินิกตัวแล้วทำใหม่ได้ไหมสภาพดีมากเหลือเกินโต๊ะเต็มไหมครับวันนี้
ชั้นสองเต็มแล้วครับ
ชั้น 2 เต็มแล้ว เหลือชั้น 3 ที่ว่างชั้น 4อะฮะ
ชั้นสี่ไม่มีครับ
เอ้าไหนบอกว่ามี 4 ชั้นไง อ๋อลิฟต์เป็น4ชั้น 4 เป็นออฟฟิศ ทำไมดูสะอาดจังเลยอ่ะ ไม่ปกติแบบหมูกระทะนึกออกไหมมันจะมีแบบนิดนึงป่ะอุ้ยขึ้นลิฟต์เขามี mark โต๊ะไหมว่าแบบน้องลิซ่านั่งโต๊ะไหนสมมติว่าคิวยังไม่ว่างเราบอกว่าขอไปแบบเอาก้นถูเฉย <laughs> เอาก้นถูถูเก้าอี้
เดี๋ยวนะ อันนี้แล้วรูปนี้คือใครพี่เจ้าของร้านผู้หญิง เขาคือใครเขาคือเหรอไม่ใช่ เรามาถึงเราต้องสงสัยสิเขาน่าจะต้องเป็นรูปแบบครอบครัวเขาเปล่า
เดี๋ยวค่อยถามว่าเราตอนสั่ง <laughs> ใหญ่กลางเล็กสมมติว่าแบบปกติเราไปสั่งก็จะเอาสั่งง่ายๆคือรวมมิตรรวมมิตรคือตรงนี้ 300 ก็ไม่แพงปะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์สิเขียนราคาหราขนาดเนี้ย
ว้าวมีเมนูอื่นด้วยนะ
มีเมนูอื่น
แค่หมูกระทะเออปกติมาสั่งแบบท่านี้เลยไหม
อยากให้กล้องเห็น ก็คือดูแบบเหมือนคนสายตายาวเหมือนกันที่ต้องอ่านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สามคนนี้นี่คือใครอะอยากรู้เลยลูกพี่แล้วพี่อยู่ไหนอะ
ลูกชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ อันนี้คือลูกชาย อ๋อสองคนนี้คือฝาแฝด อ๋อ แล้วก็อันนี้คนโต ลูกชายคนโต อ๋อ ลิซ่าสั่งอะไรลิซ่า สั่งอะไร ไม่จริง ไม่จริง เข้ามาเราเจอปะ
เจอ
วิเราเป็นไง
君の虜になってしまえばきっと
เราสั่งตามเลยเขาเอาอะไรเขาเราเอาตามนั้นแหละ
เป็นเนื้อล้วนใหญ่กับหมูล้วนใหญ่แบบเบคอนสามชั้นแซลมอนอย่างเงี้ยกุ้งสดเต้าหู้ไข่อย่างเงี้ยเขาเอาแบบ
เออ น้องสั่งทุกอย่างจริง
โต๊ะเขานั่งหกคน
นี่เก็บรายละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย เอาเนื้อล้วนหนึ่งหมูล้วนหนึ่งเอาเหมือนเขาเอาเหมือนเขาสั่งมาก่อน
เอาหมดจริงๆเหรอคะ
เออเอาตามเขาไปเลย เอาเหมือนเขาอ่ะ เราจะจำลองโต๊ะลิซ่า กินไม่หมดไม่เป็นไรห่อกลับบ้านได้ไหมกินไม่หมด เราแค่อยากได้เหมือนเขาอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เรากลับไปอ่ะเขาจะจำสิ่งที่เราสั่งได้ไหม <laughs> ให้เผื่อมีคนมากินตามแล้วบอกว่าเอาชุดหมอลิศหนึ่งอย่างเงี้ยเออลิซ่านั่งโต๊ะไหนฮะ
ที่เสาคือน้องมาปุ๊บน้อง
อ๋อข้างข้างเสานั่นใช่ไหมพี่รู้มาก่อนไหมฮะ
พี่ไม่รู้เลยคือเขาโทรมาวันอาทิตย์เป็นญาติ
อ๋อ
โทรมา แล้วก็ขอจองเป็นที่แบบถ้าเป็นไปได้ขอเป็นที่สวนพื้นที่แบบ
อ๋อมุมมุมหน่อย
มุมหน่อย
เหมือนเรานี่แหละเรามาถ่ายก็ขอมุมมุมหน่อย
ใช่แต่คราวนี้พอเดินวันอังคารเนี่ยไม่ลูกค้าไม่เยอะชั้นสามพี่เปิดให้เขาได้
อ๋อ
เออเนี่ยไม่มีเขาก็เกรงใจเขาบอกว่าถ้าลูกค้าพี่เยอะก็
เปิดปกตินะ
ก็ได้อยู่ แต่วันนั้นอะเผอิญโชคดีก็คือไม่มี
ไม่มีพอดี
ลูกค้าอยู่ชั้นสามเราพยายามพอรู้ว่าเป็นน้องเราก็ให้อยู่ชั้นสองหมด
อ๋อ เออ ถ้าเขาโทรมาอีกอ่ะพี่เอาเบอร์นี้ไปได้ไหมแล้วก็ <laughs> แล้วคนมาตามรอยเยอะไหมฮะ
เยอะมาก
คนกินเยอะอยู่แล้วก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกใช่ไหมฮะพลานชัยบาร์บีคิวก็คือดังอยู่แล้วแล้วก็พอลิซ่ามาก็คือโอ้โหใครทุบตึกเพิ่มหรือยังเป็น5ชั้นหรือยัง
ต้องต่อไปทีหลายชั้น
โอ้ย ไม่ธรรมดา
ถ้าดูอยู่
เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคือลิซ่ามาแล้วแบบขนาดนี้แล้วพอลิสมานะโอ้โห ไม่ เท่าเดิมเท่าเดิม ไทยลิซ่าโปรโมทไปดีแล้ว ใส่น้ำซุปนะฮะ
ผมก็งงว่าอะไรมันขุ่นๆวะ
ตอนแรกนึกว่าน้ำเปล่าเอ๊ะน้ำแข็งเหรอ
น้ำซุปนี่คนเยอะนะนี่ขนาดบ่าย 3นะชั้น2เต็มแล้วและชั้น3ก็เต็มแล้วถ้าเรามาช้ากว่านี้ ไม่ได้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะให้ติดหน้าคนอื่น <laughs> ดี
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไร รีวิวชุดน้องลิซ่าสั่งตามเหมือนเลยนะฮะมีเนื้อล้วน300บาทหมูล้วนนะครับใหญ่นะครับ300บาทนะครับปลาแซลมอน100บาทนะครับกุ้งสดนะครับ100บาทเต้าหู้ไข่40บาทหมู3ชั้น80บาทเบคอน90บาทนี่คือเซตน้องลิซ่านะครับสั่งตามได้เลยนะครับ
แล้วตัวเองไม่กินผักนะ
มันต้องมีสีสันอ้าว
ไข่ไก่ทอดเส้น
แล้วเป็นสายหมูกระทะด้วยนะ
เนื้อล้วนหนึ่ง ก็คือย่างไปก็จะติดวุ้นเส้นทั้งหมด เราไม่กินกุ้งแต่เราย่างไว้ทีมงานเราต้องกินกุ้งใหญ่มาก แซลมอนหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ เต้าหู้ ได้กินแบบผู้ดีอยู่นะ ไม่ก็มีแอร์มีลิฟต์แล้วก็ร้านเลินสะอาด สะอาดแบบของเสิร์ฟมาทุกอย่างแบบสะอาดสมแล้วที่น้องมากินปกติที่อื่นเขาจะแบบเขาจะแตะแตะแล้วก็ชิมให้ดูก่อนรสชาติเป็นยังไง เราไม่ต้องคลุกกับ เนื้อที่เรากินเท่านั้นน้ำจิ้มมีไว้จิ้มไม่ได้มีไว้ซดมาแตะแตะเข้าลิ้นไม่ได้ ต้องจิ้มแล้วอร่อยไม่ใช่แตะแล้วอร่อย กุ้งสุกแล้วนะเอาไหมใครเอากุ้ง รีวิวกุ้งให้ด้วยเพราะว่ากินไม่ได้ โอ้โหควันสวยงาม จิ้มกับน้ำจิ้ม ขออีกคำหนึ่ง อ๋อจะอึก เป็นรสชาติผู้ดีหมดมันไม่เหมือนหมูกระทะที่เรากินข้างนอกเบคอนมันคือเบคอนเนื้อมันคือเนื้อแล้วรสชาติมันจะเป็นแบบผู้ดีอะเนื้อนุ่มเนื้อดีคือมันคือเนื้อจริงๆอะแล้วก็เบคอนจริงๆอะไม่ติดมันไม่มีอะไรเลยมันคือเนื้อเลยน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มเลิศ
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดไงไม่อวยนะอันเนี้ยมันไม่ใช่รสปนๆน่ะนึกออกไหมเข้าใจรสปนๆปะ มันแบบรสปนๆกันไปหมดอ่ะมันไม่ใช่อันนี้มันแบบเนื้อเป็นเนื้อหมูเป็นหมู
กุ้งอะตัวใหญ่มาก จริงอย่างที่คุณเรียกว่า
รสมันผู้ดีอ่ะ
กุ้งคือเนื้อกุ้งแล้วเนื้อหวาน กุ้งหวานสดเออ
ก็ว่าไม่ได้นะร้านเนี้ยแซลมอนของเรา แซลมอนเป็นแซลมอน
แซลมอนก็เป็นแซลมอนเนี่ย
กินแซลมอนแล้วเป็นปลาทูก็แปลกเนาะ อ้าว
อร่อยนะ
นี่ทำไมเรากินบ่ายสามนะไม่ให้เวลากินข้าวเรากินข้าวเที่ยงมาแล้วนะอันนี้บอกก่อนแล้วนี่คือบ่ายสามกินอีกนะฮะ
รู้เลยว่ามันสร้างคอนเทนต์จริง
มาบ้างมันเค็มแต่ว่าอร่อยจริงไงตอนนี้ดีนะคุณผู้ชม ดีนะ
คุณผู้ชมเนี่ย
<laughs> ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบคนมาตามแบบว่าน้องลิซ่ามากินหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบมาแบบนั้นเข้าใจว่ากระแสหรือเปล่าปรากฏว่า นางอร่อย นางดีแล้วนางติดแอร์ประเด็นเย็นสบายไม่ร้อนไม่อึดอัดเห็นไหมไม่มีเหงื่อเห็นไหมหน้าไม่มันเลยไม่ได้สปอนเซอร์ขอจองคิวเขายังไม่ให้เลย <laughs> แต่นี่ก็เป็นร้านที่3นะที่เรารีวิวหมูกระทะเราเคยรีวิวหมูกระทะแบบช่างขีดมาแล้วทีนึง outdoor ทีนึงแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามากินหมูกระทะแบบติดแอร์ทั้ง3อันมันดีคนละแบบนะ สายหมูกระทะอย่างเราก็ใจฟูหมดแหละที่มากินอะไรแบบเนี้ยใครจะเปิดร้านอาหารใหม่อ่ะเราอยากให้ไป audit อาหารให้อ่ะก็เรียกได้เลย <laughs> เชิญได้เลยประสบการณ์เยอะกินหมูกระทะมาแล้ว3ร้าน นี่อันนี้สุก อันนี้หมู ควันพุ่งๆอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดของที่นี่คือเนื้อและหมูไม่มีมันนะสายสุขภาพมาได้นะฮะใครอยากกินแบบหมูกระทะแต่รู้สึกผิดต่อตัวเองก็มาที่นี่นะ หมักมาได้ดีเลิศ ถึงไม่มีมันแต่ก็นุ่มเวลาอยากกินอะไรอ่ะก็แค่พูดว่าอันนี้อร่อยนะเดี๋ยวคนก็เติมเอง <laughs> เบคอนนะก็ดี หมูก็โอเค <laughs> ใครที่เอ๊ะมาแล้วแบบสุขภาพไว้ก่อนละกันนะก็ข้ามมาสั่ง3ชั้นด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะ ชิม เติมแต่อันนี้ไปเลย <laughs> สุขภาพไว้ก่อนมากินหมูกระทะทุกคนเอาอะไรมาสุขภาพก่อนตอนนี้เอาอร่อยไว้ก่อนป่ะ cheat day cheat ทุกวันของเราก็คือ1สัปดาห์ก็คือมี cheat day 6วันอีก1วันไว้สำหรับสุขภาพ น้ำจิ้มคือหวานนำแล้วก็เผ็ดปลายนิดหน่อย อมเปรี้ยวตรงกลางมีความเค็มๆเกือบท้าย แล้วก็กลมกล่อมกำลังดีน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มคือเลิศ สั่งน้ำจิ้มกลับบ้านได้ไหมอะเรื่องของหมูของเนื้อมันก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องน้ำจิ้มคือสำคัญที่สุดคือ the best ถ้าน้ำจิ้มผ่านร้านก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วดูไว้นะใครจะเปิดร้านหมูกระทะดูไว้เลย คำแนะนำจากมาสเตอร์เชฟคนนี้ <laughs> อันนี้คือที่น้องลิซ่ากินนะฮะผัดไทยไม่มีเส้นผัดไทยไม่ใส่เส้น
ก็คือมีทุกอย่างยกเว้นเส้นทุกอย่างในผัดไทย
คือผัดไทยใส่เส้นปกติ เข้าใจแล้วว่าเขาทำไมถึงมีหน้าเมนูผัดไทยเพราะผัดไทยเขาก็ดี เอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยเอาให้กรดไหลย้อนไปเลย เลิศเลิศเลิศโอเคดีดีผ่านนะร้านนี้ทุกคนผ่านนะผ่านไปเลยอ่ะ ความหมายผิดพูดผิดชีวิตเปลี่ยนผ่านฉลุยนะแบบผ่านเลยอ่ะผ่านแบบผ่านเลยอ่ะไม่เอ๊ะอร่อยไม่งงร้านนี้อร่อยไม่งง <laughs> สับใหม่ไหม อร่อยไม่งง บางร้านมันก็อร่อยงง อันนี้ก็คือค่าเสียหายของเรา 1,175 บาทใช่ไหมฮะ โอเคได้เลยฮะสแกนก็ได้ไฮโซนะร้านเนี้ยแค่ลงทุนระบบก็หมดไปเยอะแล้วอะตอนแรกนึกว่าพี่แบบดังแล้วจะไม่ง้อลูกค้าแต่พี่แบบน่ารักดี ชอบอันนี้จ่ายแล้วนะครับ 1,175 บาท ค่าเสียหายในวันนี้ฝากอันนี้ใส่ห่อด้วยนะฮะมัวแต่สั่งตามน้องลิซ่าแล้วก็กินไม่หมด <laughs> ห้าวมากได้กลับบ้านนะครับแถมน้ำจิ้มด้วยเพราะว่าเราประทับใจน้ำจิ้มมากน้ำจิ้มอร่อยนะฮะเอาไปย่างเองต่อที่บ้าน ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะคะเจ้าของร้านนะคะ ไม่มีในรูปนี้นะอย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่คนนี้นะคะอันนี้ลูกฝาแฝดเขานะคะ อ่ะถึงบ้านโอ้เอาดีๆก็อิ่มอยู่เด้อสมัยวัยเด็กนะกินหมูกระทะกับเพื่อนนะสู้ตายนะ 3-4 หม้อก็สู้นะแต่โตขึ้นมานี่ก็คือหม้อ2หม้อก็คืออืดแล้วนะท้องไม่ไหวแล้วนะชราภาพขึ้นทุกวันทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้อุ๊ยเหมือนจะไทยอินเลย <laughs> ขออนุญาตเปิดตู้ กินโยเกิร์ตก่อนนะแป๊บหนึ่ง ก็ไม่บอกหรอกนะว่ากินแบบดัชชี่พลัสอ่ะเป็นโยเกิร์ตที่มีวิตามิน B12 แล้วก็มีโปรไบโอติก LPC 37 อ่ะไม่ tie-in เลยบังเอิญเต็มไปหมดเลยในตู้เย็นเนี่ย
แต่ทั้งตู้ไม่มีอะไรเลย
ที่บ้านกินแต่โยเกิร์ตต้องเป็นดัชชี่พลัสกับดัชชี่ไบโอเท่านั้นแกะโยเกิร์ตดัชชี่พลัสกินนะฮะอันนี้ก็คือกินรสทับทิมชาเออร์เกรย์ผสมวุ้นมะพร้าวนะฮะ เพื่อน ก็อย่างที่บอกไปนะครับเขามีทั้งวิตามิน B12 แล้วก็โปรไบโอติกนะครับ LPC 37 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ของเรานะครับลดความเครียดสะสม แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะเขายังช่วยในการหลั่งสารโดพามีนแล้วก็เซโรโทนินด้วย ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขทำให้เราสุขภาพดีจิตดี happy นะครับสมคำที่เขาพูดว่าลำไส้ดีนะครับอารมณ์ก็ดีดีนะฮะในศัพท์แพทย์เขาจะเรียกว่าเป็นแบบ gut brain axis อะไรประมาณนี้มีความรู้นิดนึง อร่อยด้วย <laughs> กินไปพูดไปได้ <laughs> เขามี2รสชาติ รสแรกก็คือรสทับทิมและชาเออร์เกรย์ผสมวุ้นมะพร้าวนะครับรสส้มยูสุผสมเกล็ดส้มนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดมองมาด้านนี้นะครับสีเขียวๆนะครับแล้วก็จะมีตัว Dutchie Bio นะครับเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับถึง2ชนิดด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือตัว LGG นะครับตัวที่2ก็คือตัว B lactis นะครับซึ่งมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตถึง 20,000 ล้านตัวเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราทานตัวโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอทุกวันนะครับก็จะทำให้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายเรานะครับปรับสมดุลลำไส้การขับถ่ายนี่ดีนะครับแล้วก็ท้องไม่ผูกอีกด้วยนะจ๊ะนี่ โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอนะครับเขาก็จะมีทั้งหมด3รสด้วยกันนะครับรสแรกนะครับก็จะเป็นรสวุ้นมะพร้าวแบบนี้นะครับรส original นะครับสูตรน้ำตาลน้อย 2.3% นะครับ passion fruit และพรุนนะครับลองทานมาแล้วอร่อยทุกอันดีทุกอัน กลัวเขาไม่เชื่อ ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกิจกรรมดีๆของทางดัชชี่ด้วยนะครับเพราะว่าดัชชี่เขาอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพลำไส้กันจริงๆแฮชแท็กเอาใจไส้แล้วไส้จะดูแลคุณอุ้ยดูดีติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับที่เพจ Facebook Dutchie Yogurt และไปร่วมสนุกกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วเธอนะทำคนเข้าใจผิดนะเนี่ยคนเข้าใจว่าเราแถลงการออกจากวงการบันเทิงกันหมดแล้วไม่ใช่ไม่คิดว่าแบบเอ้ยจะมีคนเข้าใจผิดว่าเราจะแบบว่าหลุดวงการบันเทิงมาแล้วไม่ใช่นะทุกคนยังอยู่นะยังทำอยู่นะครับเราใช้เวลากับงานหมอมากขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจที่เหมือนกำลังเติบโตแล้วก็แบบทุ่มเทเวลามากขึ้นงานในวงการบันเทิงมันเลยอาจจะน้อยลงแต่ไม่ได้จะทิ้งไปไหนยังทำอยู่นี่ YouTube ยังถ่ายอยู่เลยเราแบบว่าขอแก้ตัวได้ไหมเป็น Q&A คำถามจากทางบ้านจริงๆที่ไม่ใช่คำถามจากมโนภาพ <laughs> ของทางเราเองแบบให้เขาคอมเมนต์มาถามอะไรอย่างงี้ไหมแล้วก็ทำ Q&A สัก20 ข้ออะไรอย่างเงี้ยเอาป่ะ เดี๋ยวค่อยแบบโพสต์ Facebook เป็น EP แยกออกมา เนาะอย่างนี้แล้วกันเนี่ย คนคอมเมนต์ดราม่ากันใหญ่แบบจะไปแล้วเหรอหรือว่าไม่อยู่ให้เห็นหน่อยเหรองงมากก็คืออยากฟังเสียงพี่ฤทธิ์ร้องเพลงเหมือนเดิมอู้ตายแล้วรู้สึกอ่านแล้วรู้สึกซึมแป๊บนึงซึมแล้วตั้งสติแล้วก็บอกว่าโอเค รู้สึกผิดเลยแอดมินก็คืออ้าวตายแล้วชิบหายดราม่า
ตอบว่าอะไรดีอะ
เดี๋ยวทำ Q&A แยกออกมาแล้วกันทุกคนนะยังอยู่นี่ไม่ไปไหนนะฮะเพียงแค่ทำหลายอย่างก็เลยแบบว่างงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้จะตื่นมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยใครอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกกันได้เหมือนเดิมนะครับแบบว่าอยากให้ไปกินอะไรกิจกรรมอะไรทำที่ไหนอย่างไรนะครับหรือมีอะไรดีๆแนะนำพวกเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันนี่ไงจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจะได้ไม่หายไปไหนนะครับก็วันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ